ได้เล็งเห็นความสำคัญของประเพณีนะครับ ไม่ให้เลือนหายไปจาก ชุมชนของเรานะครับ เราจึง ตอนนี้ ตอนหัวค่ำนะครับ ตอนหัวค่ำมีนิดเดียวตอนนี้มีเยอะแล้วครับใครต้องการคู่นะครับมีให้เช่านะครับ
หน้าใสจัง
ประเพณีวัฒนธรรมนะครับ เนาะ ประเพณีลอยกระทงนะครับให้สืบทอดนะครับ อยู่คู่กับลูกหลานนะครับ ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลนครชุมได้เล็งเห็นความสำคัญของประเพณีนะครับ ไม่ให้เลือนหายไปจาก ชุมชนของเรานะครับ เราจึงจัดสถานที่นะครับลอยกระทงแล้วก็ประเพณีลอยกระทงนะครับเป็นประจำทุกปีนะครับซึ่งตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน12นะครับ นะช่วงนี้ปกติแล้วจะเป็นช่วงน้ำหลากนะครับ แล้วก็ขึ้น15ค่ำเดือน12นะครับเป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวงสวยงามนะครับ
เนี่ยโตเนี่ยเอาไฟแช็กมาดู
การลอยกระทงเชื่อว่านะครับผม เราลอยเอาสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตนะครับผมเพื่อ นำพาสิ่งที่ดีๆเข้ามาแทนที่นะครับผม
ครับผม
เป็นการขอขมากับพระแม่คงคาด้วยนะครับที่เราได้มีน้ำกินน้ำใช้น้ำ ทั่วไปนะครับ
เป็นการขอขมาพระแม่คงคาด้วยเนาะ นะครับซึ่งเราได้ใช้ได้บริโภคนะครับ เนาะ
ได้กินได้ใช้นะครับผม ระหว่าง
ใครไม่มีคู่นะครับติดต่อที่กองอำนวยการได้เรามีให้เช่านะครับผม
ทั้งหนุ่มทั้งสาวนะครับมี
ตอนนี้ ตอนหัวค่ำนะครับ ตอนหัวค่ำมีนิดเดียวตอนนี้มีเยอะแล้วครับใครต้องการคู่นะครับมีให้เช่านะครับ
ราคากันเองราคากันเอง
มีให้เช่านะครับไม่แพงนะไม่แพง นะครับ ตอนนี้ท่านโมกพร้อมมากครับ
ระวังนิดนึงนะครับระวังหนังด้วย ใครลงไป
ระวังหลัง ครับประเพณีลอยกระทงนะครับเกิดขึ้นทุกของพระพุทธเจ้านะครับซึ่งเป็นที่มาของประเพณีลอยกระทงนะครับ
ตอนนี้พี่น้องก็มาอุ่นหนาฝาคั่งแล้วนะครับผม ระหว่างรอก็สามารถถ่ายรูปเก็บเป็นที่
คุณหมอดาวดำเนินการในเรื่องของชุดการแสดงชุดที่2ต่อได้เลยครับผม
ค่ะต่อไปนะคะเป็นชุด แสดงของโรงเรียนบ้านนาบุญชันนะคะ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยวจะหาว่าเราจัดไม่จริงทำไม่จริง นะครับเราไม่มีการเก็บเราไม่มีการกักครับมาแล้วรังพัดลมตัวละ10 บาทบอกแล้วว่ามีจริง <laughs> ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยโอ้10 บาทหาซื้อไม่ได้ถ้านครไทยในรุ่นนี้เท่าไหร่เนี่ย โอ้หลายร้อยหลายร้อยครับเอาถ่ายรูปหน่อยเป็นสักขีพยานเราแจกจริงจับจริงให้จริงครับ มาแล้วน้องอ้อน คำว่าคนบุญคนบุญ นะครับน้องอ้อนคนทำบุญเยอะทำบุญมาดีมาแล้วพัดลมตัวละ10 บาทว่าท่านทำบุญมาดีแค่ไหนแต่ทำบุญมาไม่ดีก็ไปเสียบต้นผ้าป่ากลับมาค่อยมาโจกใหม่ นะครับซื้อบัตรซื้อเบอร์แล้วก็โจกเข้าไปล้วงเข้าไป
ไหนดูดิ
นะครับไม่ใช่ล้วงไหประแดง <laughs> ผู้กองครับมาช่วยหน่อยผู้กองมาด้านนั้น
เข็มร้อยมาลัย
ไม่ใช่ล้วงไหประแดกนะเป็นล้วงไหทองคำโอเคครับ มาแล้วมาแล้ว ช่วยด้วยช่วยกันครับมาเลยครับเจ้าหน้าที่เดินของเดินรางวัลครับมาแล้ว จับใส่ไม่พอครับ2 ถุง 3 ถุง
มันคืออะไรอ่ะไม่รู้
ของทางโรงเรียน พนม วันนี้บนเวทีพร้อมแล้วเชิญหัวหน้า ขอเชิญ นะครับท่านนายกนายกรบนเวทีข้างหน้าเลยนะครับเป็นข้างหน้านะครับที่จะมอบรางวัลขอเชิญตัวแทนนะ น้องๆนะครับกับคุณครูนะครับ ถ่ายรูปนะครับ น้องๆท่าน